มอบรัก บำเรอใจตอนที่ 18 ความคิดถึง3ปี หลูหุ้ยมีสีหน้าแข็งทื่อมองเช็คในมือเธอด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์ทำไมนี่เธอกำลังสั่งฉันเหรอซูหนานจือยิ้มเรียบๆเอาเช็คใส่กลับเข้าไปในกระเป๋านี่ไม่ควรผิดสัญญานะเธอเอาเช็คให้ฉันก่อนฉันจะบอกเธอหลูหุ้ยมองเธอด้วยสีหน้าเย็นชาป้าหลูถ้าระหว่างเราแม้แต่ความเชื่อใจขั้นพื้นฐานก็ไม่มีงั้นก็ไม่จำเป็นต้องร่วมมือกันแล้วซูหนานจือเม้มริมฝีปากเล็กน้อยค่อยๆหยิบไฟแช็กสีเงินออกมาจากกระเป๋านิ้วกดเบาๆทำให้เกิดประกายไฟ เธอวางเช็คให้ห่างจากเปลวไฟ 2-3 เซนติเมตรแค่วางลงไปอีกหน่อยมันก็จะไม่อย่างสมบูรณ์อย่าอย่าสำหรับหลูหุ้ยที่เห็นแก่เงินแล้วมันเป็นแรงกระตุ้นที่ดีมากเธอรีบกรีดร้องและส่ายหน้าอย่างรุนแรงท่าทีก็ดีขึ้นมากหนานจือหนานจือเธอฟังฉันพูดเธอวางของลงฉันจะบอกเธอแล้วซูหนานจือหัวเราะเยาะวางไฟแช็กลงช้าๆรีบรีบพูดหลูหุ้ยเบ้ปากพูดขึ้นอย่างไม่เต็มใจสถานพักฟื้นชานเมืองตะวันออกทะเลใต้เลขที่100รู้แล้วซูหนานจือยืนขึ้นอย่างไม่แยแสจะเดินออกไปหลูหุ้ยตามไปอย่างกังวลเอาเงินมาให้ฉันสิซูหนานจือจ้องมองเธออย่างมืดมนหลังจากฉันแน่ใจว่าคุณยายอยู่ที่นั่นฉันจะโอนเงินเข้าบัญชีคุณเธอก้าวออกจากบ้านไปนั่งแท็กซี่อย่างแทบรอไม่ไหวนั่งแท็กซี่40 นาทีในที่สุดก็มาถึงชานเมืองห่างไกลซูหนานจือมองทิวทัศน์ที่ดูอ้างว้างมากขึ้นเรื่อยๆนอกหน้าต่างอดไม่ได้ที่จะกำหมัดแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล คุณครับดูคุณไม่ใช่คนชานเมืองเลยทำไมถึงมาที่ห่างไกลแบบนี้คนขับรถค้นหาสถานที่อย่างยากลำบากขณะยิ้มถามซูหนานจือไปด้วยซูหนานจือก้มหน้าเล็กน้อยยิ้มเรียบๆพูดขึ้นคนสำคัญของฉันอยู่ที่นี่ค่ะเพื่อฝึกฝนให้เธอเป็นเครื่องมือหาเงินตั้งแต่เล็กพ่อแม่บุญธรรมไม่ได้ปฏิบัติต่อเธอด้วยความรักของครอบครัวใดๆเธอทานไม่ค่อยอิ่มสวมเสื้อผ้าไม่ค่อยอุ่นร่างกายอ่อนแอปบบางป่วยบ่อยในช่วงเวลานั้นผู้สูงวัยในบ้านคอยดูแลเธอตลอดเวลา ถึงพวกเธอจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกันแต่ซูหนานจือเห็นเธอเป็นญาติคนเดียวของตนเสมอมาเธอคือแม่ของหลูหุ้ยซูหนานจือเรียกเธอว่าคุณยายด้วยความเคารพ3 ปีก่อนคุณยายเป็นโรคมะเร็งปอดถูกหลูหุ้ยใจดำทิ้งที่ชานเมืองตั้งแต่นั้นมาซูหนานจือก็ไม่ได้เจอเธออีกเพื่อสามารถตอบแทนพระคุณของคุณยายได้เธอเลือกที่จะเชื่อฟังหลูหุ้ยพยายามไปที่บาร์เพื่อหาเงินค่ารักษาพยาบาลแค่ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายเงินทั้งหมดจะตกอยู่ในกระเป๋าหลูหุ้ย 3 ปีมาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าไปคราวนี้คุณยายยังจำเธอได้หรือเปล่าในใจซูหนานจือขมขื่นเล็กน้อยกัดฟันรถเลี้ยวเข้ามุมป้ายสะดุดตาของสถานพักฟื้นก็อยู่ไม่ไกลเธอลงรถด้วยความกระวนกระวายสองมือล้วงกระเป๋าเสื้อกันลมในใจก็รู้สึกหนาวสั่นที่นี่สามารถใช้คำว่าสิ่งแวดล้อมเหมือนภัยพิบัติได้อย่างสมบูรณ์ประตูทางเข้ามีรถตู้เก่าๆไม่กี่คันจอดอยู่บนนั้นมีคำว่ารถพยาบาลเขียนไว้อย่างคดเคี้ยวบ้านที่อยู่ระหว่างลมหนาวมาเป็นเวลานานอีกไม่นานก็จะพังทลายราวกับจะถล่มได้ตลอดเวลา ซูหนานจือถอนหายใจอย่างปวดใจเหยียบพื้นที่ไม่ราบเรียบเดินเข้าไปในสถานพักฟื้นรอบๆมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ตรงเคาน์เตอร์พยาบาลมีแค่ผู้หญิงหนึ่งคนกำลังเล่นโทรศัพท์เมื่อเห็นเธอแล้วก็เงยหน้าขึ้นอย่างเฉยเมยวันนี้คุณหมอลาหยุดไม่อยู่ฉันมาเยี่ยมญาติซูหนานจือพูดเสียงเรียบมองเธอด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความคาดหวังรบกวนคุณช่วยฉันดูหน่อยคุณเหยียสยาอยู่ห้องผู้ป่วยไหน เหยียสยาหลังจากผู้หญิงคนนั้นพึมพำหาแล้วก็ชี้ไปที่ทางเดินไม่ไกลเดินไปจนสุดทาง ขอบคุณค่ะซูหนานจือมาถึงประตูทางเข้าอย่างแทบรอไม่ไหวหายใจเข้าลึกๆแล้วผลักประตูเข้าไปภายในห้องกลิ่นยิ่งแย่แสงไฟสลัวบนเตียงมีเงาผอมบางนอนอยู่ซูหนานจือขอบตาร้อนเผาปิดริมฝีปากอย่างอดไม่ได้ตะโกนอย่างโหยหาคุณยายร่างบนเตียงกลับไม่ขยับเลยสักนิดเหมือนกำลังหลับอยู่ซูหนานจือเม้มริมฝีปากเงียบๆน้ำตาไหลออกจากขอบตาอย่างช่วยไม่ได้3 ปีมานี้เธอคิดถึงทั้งวันทั้งคืนแต่ตอนนี้เจอแล้วเธอกลับยิ่งรู้สึกเจ็บปวดในใจ ตอนที่19เจอกันอีกครั้ง เธอเปิดไฟหัวเตียงเบาๆแสงสีส้มสลัวทำให้ห้องสว่างขึ้นบ้างทันใดนั้นร่างที่สั่นเทิมบนเตียงก็ขยับเสียงใจดีไร้เรี่ยวแรงค่อยๆดังขึ้นหนานจืออาซูหนานจือตกตะลึงเล็กน้อยการกระทำแข็งทื่ออยู่วินาทีหนึ่งมองไปตำแหน่งเตียงผู้ป่วยคุณยายฟื้นแล้วแสงสะท้อนใบหน้าที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากของเธอริ้วรอยชัดขึ้นกว่า3 ปีก่อนมากเธอเม้มริมฝีปากซีดเซียวดวงตาสลัวมองซูหนานจือ ซูหนานจือจมูกแสบร้อนรีบก้าวไปข้างหน้าย่อตัวหน้าเตียงจับมือแห้งเหี่ยวของเธอพูดด้วยเสียงสะอื้นคุณยายฉันมาเยี่ยมคุณแล้วคุณยายยิ้มยิงฟันที่เหลือเพียงไม่กี่ซี่ทำให้รู้สึกขมขื่นปรากฏในใจ3 ปีแล้วในที่สุดหนานจือก็ยอมมาเยี่ยมยายแล้วไม่ใช่นะคะฉันอยากมาตลอดเลยแต่วันนี้ป้าหลูเพิ่งให้ที่อยู่ของคุณกับฉันซูหนานจือขมบดคิ้วอธิบายประคองข้อมือที่สั่นเทิมเล็กน้อยของเธอด้วยความปวดใจ คุณยายยิ้มเล็กน้อยถอนหายใจยาวเหยียดเสียงอ่อนโยนขึ้นมากเสี่ยวหลูน่ะทุกครั้งที่หล่อนมาเยี่ยมฉันฉันถามว่าทำไมหนานจือไม่มาหล่อนบอกว่าเธอไม่ยอมมายายนึกว่าเธอโกรธยายซูหนานจือตาแดงมองสายตาขุ่นมัวของคุณยายคุณพูดอะไรคะฉันจะโกรธคุณได้ยังไงคุณยายหัวเราะเปล่งเสียงอย่างมีความสุขริ้วรอยบนใบหน้าดูผ่อนคลายลงดวงตาหรี่ลงกลายเป็นเส้นแห่งความสุขหนานจือยังจำยายได้ยายดีใจมากเลย ซูหนานจือยืนขึ้นอย่างสะอึกสะอื้นขมวดคิ้วมองสิ่งแวดล้อมโดยรอบคุณยายคะฉันรับคุณกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลใจกลางเมืองดีกว่าอยู่ที่นี่ตลอดมันไม่โอเค คุณยายถอนหายใจเบือนหน้าหนีมันแพงมากช่างเถอะยายไม่อยากใช้เงินของหนูคุณยายคะตอนนี้ฉันมีความสามารถเลี้ยงคุณยายได้แล้วนะซูหนานจือยิ้มเล็กน้อยขณะพูดขึ้นโน้มตัวแนบหูเธออย่างใกล้ชิดตอนนี้ฉันเป็นพยาบาลละแค่ตั้งใจทำงานอีก2 เดือนข้างหน้าก็จะได้เป็นหัวหน้าพยาบาลแล้วถึงตอนนั้นฉันก็จะเลี้ยงดูคุณได้ เมื่อคุณยายได้ยินก็เปิดริมฝีปากแห้งผากด้วยความดีใจยิ้มอย่างเรียบง่ายและมีความสุขโอ๊ยตายหนานจือของเราโตแล้วรู้ประสีประสาแล้วเป็นพยาบาลแล้วด้วยอยากเห็นหนานจือของเราใส่ชุดพยาบาลจริงๆก๊อกก๊อกดังขึ้นจู่ๆประตูห้องก็มีเสียงเคาะซูหนานจือหันศีรษะกลับไปผู้หญิงที่อยู่เคาน์เตอร์พยาบาลเมื่อครู่นี้พิงประตูทางเข้าเฮ้หมดเวลาเยี่ยมแล้วตอนนี้คนไข้ต้องพักผ่อนอย่ารบกวนเธออีก อ๋อซูหนานจือยักหน้าอย่างค่อนข้างผิดหวังหันศีรษะไปยิ้มขณะห่มผ้าให้คุณยายคุณยายคะคุณพักผ่อนก่อนนะฉันทำเรื่องย้ายโรงพยาบาลให้คุณก่อนพรุ่งนี้แบบนี้ฉันจะได้มาเยี่ยมคุณได้ทุกวันหนานจือจะไปแล้วเหรอคุณยายจับมือเธอไว้ด้วยความตื่นตระหนกเล็กน้อยในใจซูหนานจือขมขื่นเล็กน้อยลูบหลังมือเธอเบาๆพูดด้วยเสียงนุ่มนวลอ่อนโยนเหมือนปลอบเด็กคนหนึ่งคุณยายคุณต้องพักผ่อนแล้ววันนี้ฉันต้องกลับไปที่โรงพยาบาลใจกลางเมืองช่วยคุณจองเตียงห้องผู้ป่วยพรุ่งนี้ถึงจะเข้าไปอยู่ได้ถึงตอนนั้นหนานจือจะมาดูแลคุณ คุณยายได้รับประโยชน์อย่างเห็นได้ชัดพยักหน้าด้วยความพอใจจริงเหรองั้นยายจะรอเธอรีบกลับไปทำธุระเถอะซูหนานจือยักหน้าด้วยความเด็ดเดี่ยวหลังจากออกจากสถานพักฟื้นไปก็นั่งรถกลับไปที่โรงพยาบาลใจกลางเมืองอย่างแทบรอไม่ไหวณโรงพยาบาลใจกลางเมืองเขตผู้ป่วยภายในคุณซูคุณโชคดีจังนี่เป็นห้องผู้ป่วยสุดท้ายพอดีเลยพยาบาลยิ้มขณะส่งบิลค่าธรรมเนียมให้ซูหนานจือยิ้มเล็กน้อยขณะพูดขึ้น ขอบคุณค่ะซูหนานจือถอนหายใจด้วยความโล่งอกก้มหน้าเซ็นชื่อในรายการหลังจากจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วเห็นตำแหน่งเลขในบัตรลดลงก็ยิ้มอย่างหมดหนทาง ดูเหมือนยังปรับตัวไม่ค่อยได้กับวันเวลาที่เลิกกับหนิงอี้เฉิงนอกจากค่ารักษาพยาบาลของคุณยายเธอต้องใช้เงินให้น้อยลงหน่อยวันรุ่งขึ้นณสถานพักฟื้นชานเมืองซูหนันจือยิ้มขณะสั่งพนักงานบริษัทเขนย้ายของรบกวนพวกคุณด้วยนะคะของพวกนี้เอาไปด้วยกัน ในที่สุดภายในห้องก็เก็บทำความสะอาดแล้วซูหนานจือถอนหายใจยาวเหยียดกลับขึ้นรถตู้ยิ้มให้กับคุณยายที่นอนอยู่บนเปลคุณยายช่วยคุณยายรวบรวมของแล้วไม่มีอะไรหาย ตอนที่20ดันบังเอิญเจอคุณ โอเคโอเคคุณยายยิ้มอย่างมีความสุขมากจับมือเธอแน่นใบหน้าเต็มไปด้วยความพอใจหนานจือทำงานยุ่งมากเลยใช่ไหม เอายายไว้ที่โรงพยาบาลแล้วไปทำงานเถอะไม่ยุ่งค่ะไม่ยุ่งคุณยายมาอันดับหนึ่งงานมาเป็นอันดับสองซูหนานจือยิ้มสดใสหนานจือเราหน้าตาสวยปากก็หวานฮ่าฮ่าคุณยายก็ยิ้มเช่นกันเทียบกับเมื่อวานแล้วท่าทีของคุณยายสดใสร่างเริงขึ้นมากตลอดทางรถเคลื่อนไหวขึ้นลงมาถึงโรงพยาบาลใจกลางเมืองณเขตผู้ป่วยภายในแจ้งชื่อค่ะ ซูหนานจือแจ้งตามความจริงซูหนานจือเมื่อวานตอนบ่ายจองห้องผู้ป่วยไว้หนึ่งห้องรับผู้ป่วยคนหนึ่งมาจากสถานพักฟื้นชานเมืองตะวันออกหลังจากพยาบาลคนนั้นพิมพ์คอมพิวเตอร์อย่างเย็นชาก็พูดขึ้นอย่างใจเย็นขอโทษนะคะคุณซูลืมแจ้งคุณห้องผู้ป่วยนั้นตอนนี้ไม่สามารถพักได้ซูหนานจืออึ้งทันทีว่าไงนะหมายความว่าไงโรงพยาบาลจัดเตรียมเตียงผู้ป่วยตรงทางเดินให้คุณพยาบาลพูดอย่างไม่แยแสไม่สนใจสีหน้าซูหนานจือเลยไม่ต้องเป็นห่วงจะคืนเงินค่ามัดจำให้คุณครึ่งหนึ่ง มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินอาการป่วยของคุณยายฉันจำเป็นต้องรักษาภายใต้สภาพแวดล้อมปลอดเชื้ออีกอย่างฉันได้รับใบเสร็จรับเงินแล้วจะบอกว่าคืนเงินก็คืนเลยได้ยังไงซูหนานจือขมวดคิ้วกล่าวเหตุผลด้วยเสียงเข้มพยาบาลคนนั้นกวาดตามองเธอด้วยความรำคาญงั้นคุณต้องการเงินคืนเท่าไหร่ฉันจะทำเรื่องให้เบื้องบนดูว่าได้ไหมฉันไม่ต้องการเงินคืนฉันแค่อยากให้คุณเตรียมห้องผู้ป่วยหนึ่งห้องให้ฉันตอนนี้ซูหนานจือพูดด้วยเสียงเย็นเยือกไม่สามารถปฏิเสธได้ ตอนนี้กลับไปที่สถานพักฟื้นชานเมืองตะวันออกก็ไม่ทันแล้วตอนนี้คุณยายฉันต้องนอนโรงพยาบาลพยาบาลคนนั้นคิ้วเป็นเส้นตรงนี่เธอตะคอกทำไมฮะไม่มีจริยธรรมต่อสาธารณะหรือไงตะโกนอีกทีฉันจะเรียกรปภ.ซูหนานจือหายใจเข้าลึกๆอย่างไม่พอใจงั้นคุณบอกเหตุผลฉันสิแล้วฉันจะหาคนรับผิดชอบพยาบาลคนนั้นหัวเราะเยาะอย่างดูหมิ่นบอกเธอก็ได้เมื่อวานหลังจากที่เธอโทรมามีคุณผู้ชายท่านหนึ่งต้องการจองห้องผู้ป่วยให้ภรรยาเขาเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของโรงพยาบาล คุณผู้หญิงทั้งที่ฉันจองห้องก่อนการข้ามคิวเรื่องทุจริตแบบนี้คุณทำออกมาได้ถึงแม้ในใจซูหนานจือจะโกรธมากแต่ภายนอกยังคงสงบนิ่งเหมือนเคยคุณผู้ชายคนไหนฉันต้องการคุยกับเขาพยาบาลคนนั้นเลิกคิ้วหัวเราะเบาๆกำลังดื่มชากับผู้อำนวยการที่ห้องทำงานชั้นบนสุดของผู้อำนวยการคุณซูต้องการจะไปก็เชิญซูหนานจือหันตัวเดินจากไปโดยไม่ลังเลสักนิด พยาบาลคนนั้นมองแผ่นหลังเธอก็หัวเราะเยาะในก้นบึ้งหัวใจซูหนานจือนี่เป็นพยาบาลแผนกนารีเวชถ้าเธอไปโวยวายระหว่างการคุยสำคัญของผู้อำนวยการและคุณผู้ชายท่านั้นผู้อำนวยการจะต้องโกรธจัดแน่ๆจากนั้นก็ไล่เธอออกไปจากโรงพยาบาลแน่นอนสำหรับทำไมต้องแค้นซูหนานจือแบบนี้บางทีอาจจะเป็นเพราะความอิจฉาที่มักอยู่ในใจผู้หญิงละมั้งเธอหน้าตาสวยหุ่นก็ดีแพทย์หนุ่มหล่อทั้งหมดในโรงพยาบาลล้วนพูดถึงเธอไม่ไล่เธอไปจะให้พยาบาลธรรมดาเหล่านี้อย่างพวกเธอใช้ชีวิตอย่างไร หนานจือเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าคุณยายดึงเสื้อผ้าซูหนานจือเบาๆถามขึ้นเสียงทุ้มซูหนานจือกัดฟันเห็นยาของเหลวน้อยนิดที่แขวนอยู่พูดเสียงเบาคุณยายคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะแค่เรื่องเล็กนิดเดียวเดี๋ยวฉันกลับมาคุณหมอหวังรบกวนคุณช่วยดูแลคุณยายฉันหน่อยฉันไปสักครู่เดี๋ยวกลับหลังจากกำชับคุณหมอที่สถานพักฟื้นเรียบร้อยแล้วซูหนานจือก็หันตัวขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น6ชั้นบนสุดรองเท้าส้นสูงเหยียบพรมสีแดงนุ่มในใจเธอก็เกิดความประหม่าและความเคร่งขรึม แอบคิดสงสัยว่าคนใหญ่คนโตคนนี้เป็นใครกันแน่เธอควรใช้วิธีไหนโน้มน้าวให้เขายอมออกไปจากห้องผู้ป่วยเมื่อยืนตรงประตูห้องทำงานซูหนานจือก็ยังคิดมาตรการตอบโต้ไม่ออกผลักประตูเข้าไปเมื่อสายตามองค์เข้าไปภายในซูหนานจือก็หายใจไม่ออกเธอมองร่างสง่างามตั้งตรงที่นั่งโซฟาด้วยสายตาไร้ชีวิตชีวาขาเรียวตรงสองข้างซ้อนกันและนิสัยเฉพาะที่สูงส่งตั้งแต่กำเนิดทำให้ซูหนานจือรู้สึกเสียวสันหลัง เธอไม่ค่อยแน่ใจนี่คือโชคชะตาหรือความโชคร้ายของเธอทั้งที่ตัดสินใจตัดขาดความสัมพันธ์กับเขาอย่างเด็ดขาดไปแล้วแต่ดันกลับมาพบกันใหม่ที่นี่อีกชายคนนั้นเงยศีรษะขึ้นมาช้าๆดวงตาลึกลงไปในเบ้าราวกับทะเลเห็นได้ชัดว่าการบุกเข้ามากระทันหันของเธอก็ทำให้เขาค่อนข้างประหลาดใจเช่นกัน ตอนที่ 21 อยากรังแกเธอ ผู้อำนวยการหันศีรษะไปขมวดคิ้วมองเธอเธออยู่แผนกไหน ทำไมบุกเข้ามาตามใจชอบซูหนานจือรีบได้สติกลับมาขมวดคิ้วเล็กน้อยน้ำเสียงทุ้มต่ำลงนิดหน่อยขอโทษค่ะฉันไม่รู้ว่าผู้อำนวยการกำลังคุยกับใครอยู่ออกไปผู้อำนวยการขมวดคิ้วไล่เธอออกไปนอกประตูแล้วปิดประตูอย่างไม่เมตตาเลยสักนิดยืนตรงประตูทางเข้าซูหนานจือขาดสมาธิอยู่นานมากกว่าจะตอบสนองเธอถอนหายใจยาวนวดขมับด้วยความปวดศีรษะนั่งตรงมุมครุ่นคิดว่าควรทำอย่างไรดี ดีจังเลยนะตอนนี้เธอต้องต่อสู้เพื่อห้องผู้ป่วยกับชายที่เพิ่งทิ้งเธอไปซูหนานจือยังคิดไม่ออกว่าควรพูดอย่างไรจู่ๆประตูห้องทำงานก็เปิดออกเธอรีบหดตัวถอยกลับไปข้างในขอโทษนะครับประธานหนิงไม่รู้ผู้หญิงที่ไหนมารบกวนเกียรติของคุณเสียงประจบสอพลอของผู้อำนวยการดังขึ้นงั้นเราคราวหน้าค่อยคุยกันอีกคุณเดินทางดีๆนะหนิงอี้เฉิงตอบกลับเรียบๆฝีเท้ามั่นคงเดินมาที่นี่อย่างช้าๆซูหนานจือเม้มปากแน่นไม่กล้าเปล่งเสียงหดตัวซ่อนที่มุมแค่หวังว่าเขาอย่าเจอตน คราวก่อนเราเลิกลากันอย่างไม่ราบรื่นที่โรงน้ำชาเธอไม่อยากเจอเขาอีกเพื่อไม่ให้กระอักกระอ่วนแต่เสียงฝีเท้าชายคนนั้นเข้ามาใกล้ราวกับตั้งใจเดินมาทางเธอสุดท้ายเมื่อรองเท้าหนังสีดำมันวาวหยุดตรงหน้าซูหนานจือสมองเธอเกิดเสียงหึ่งค่อนข้างปวดศีรษะคุณย่อตัวทำอะไรตรงนี้เสียงทุ้มหน้าดึงดูดนั้นดังขึ้นมาจากเหนือศีรษะซูหนานจือเบ้ปากอย่างหมดหนทางเห็นว่าซ่อนไม่ได้แล้วจริงๆก็ค่อยๆลุกขึ้นสายตาแค่เห็นบริเวณหน้าอกชายหนุ่มเท่านั้นหนิงอี้เฉิงมองริมฝีปากเล็กๆของหญิงสาวอย่างเรียบเฉยทันใดนั้นก็รู้สึกอยากจูบเธอริมฝีปากเธอนุ่มราวกับกลีบดอกไม้มักถูกเขากินหมดจดไม่มีแรงต่อต้านสักนิดมีธุระเหรอหนิงอี้เฉิงถามอีกครั้งเสียงทุ้มต่ำนั้นดูว่างเปล่าซูหนานจือเชิดคางขึ้นประจันหน้ากับเขาอย่างสมบูรณ์ได้ยินมาว่าประธานหนิงจองห้องผู้ป่วยภายในให้คุณลูกหนิงอี้เฉิงหรี่ดวงตาสีเข้มจ้องมองดวงตาอัลมอนด์ดื้อรั้นเล็กน้อยของเธอแล้วยังไง ห้องนั้นเป็นห้องที่ฉันเตรียมให้คุณยายฉันก่อนรบกวนประธานหนิงคืนมันให้ฉันด้วยค่ะโทนเสียงของเธอมีเสน่ห์และความน่าดึงดูดอันเป็นเอกลักษณ์ที่มีต่อเขาในอดีตน้อยลงมีแค่ท่าทีไม่ต้อยต่ำและไม่เย่อหยิ่งดั้งเดิมที่สุดของผู้หญิงคนนี้เท่านั้นแต่มันทำให้หนิงอี้เฉิงรู้สึกสดชื่นมากเขาก้มหน้าครุ่นคิดเล็กน้อยลูบคางเบาๆคุณซูมีหลักฐานพิสูจน์ไหมว่าคุณได้ห้องผู้ป่วยก่อนฉันมีใบเสร็จรับเงินและพยาบาลข้างล่างเป็นพยานให้ฉันได้ซูหนานจือหยิบใบเสร็จรับเงินยับยุยี่ออกมาจากกระเป๋ากางออกให้เขาดูหนิงอี้เฉิงมองท่าทางชอบธรรมและเคร่งขรึมของเธอเรียบๆยิ้มเล็กน้อยแต่ตอนนี้สิทธิการใช้ห้องผู้ป่วยมันอยู่ในมือผมแล้วประธานหนิงเป็นท่านประธานผู้ทรงเกียรติของบริษัทอี้เฟิงกรุ๊ปทำพฤติกรรมแทรกคิวแบบนี้มันไม่ดีมั้งคะซูหนานจือกำหมัดเล็กน้อยมองเขาด้วยสายตาปฏิปักษ์ผู้ชายคนนี้เห็นได้ชัดว่ากำลังหยอกล้อเธอเมืองอันมีโรงพยาบาลตั้งเยอะคุณซูไปหาที่อื่นได้นี่หนิงอี้เฉิงยิ้มอย่างสบายสบายเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งยังไงแล้วคุณซูก็ได้ประโยชน์ไม่น้อยจากสื่อบันเทิงนั้นไปที่ไหนก็จ่ายค่ารักษาพอ ซูหนานจือขมวดคิ้วเล็กน้อยในใจหนักอึ้งเธอประเมินตัวเองสูงเกินไปเรื่องฝีปากกับสมองเธอมีน้อยกว่า1 ใน 10,000ของชายคนนี้ตรงหน้าและเขายังโกรธอยู่อยากให้เขามอบห้องผู้ป่วยให้ยิ่งยากขึ้นอีกแล้วคุณต้องการอะไรซูหนานจือมองเขาด้วยสายตาเรียบเฉยเสียงมีความหมดหนทางหนิงอี้เฉิงหรี่ตาเล็กน้อยในดวงตาสะท้อนแก้มชมพูพิถีพิถันของหญิงสาวขนตาเธอเลื่อนลงมาเล็กน้อยมุมปากสีชมพูเม้นอย่างน้อยใจนิดหน่อย อยากรังแกเธอในเวลานี้ในสมองหนิงอี้เฉิงมีแค่ความคิดแบบนี้เท่านั้นเขาเลิกคิ้วเล็กน้อยยกข้อมือขึ้นนิ้วเรียวลูบผ่านเส้นผมเธอเบาๆสัมผัสพิถีพิถันกระโดดบนปลายนิ้วเขาเริ่มเพ้อฝันอันไม่มีสิ้นสุดคุณซูเสนอเงื่อนไขที่ผมพึงพอใจได้